โรงเรียนบ้านลาดใหญ่ ตั้งอยู่ที่หมู่ 5 ตำบลลาดใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสงคราม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม มีเนื้อที่ 13 ไร่ 1 งาน โรงเรียนเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในระดับประถมวัย จัดการเรียนการสอนด้วย Project Approach และบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เน้นพัฒนาทักษะ 5 ด้าน คือ ร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และจิตใจ เน้นให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง ด้วยการสร้างประสบการณ์ ในระดับประถมศึกษา จัดการเรียนการสอนพื้นฐานใน 8 กลุ่มสาระ ได้แก่ 1. กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ 2. กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการเรียนการสอนตามกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5 ขั้นตอน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษา 3. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จัดการเรียนการสอนด้วยเทคนิคบันได 6 ขั้น 4. กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ 5. กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม 6. กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา 7. กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปศึกษา 8. กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ จัดการเรียนการสอนตามแนว Active Learning จัดการเรียนรู้เสริมกิจกรรม เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง บนพื้นฐานของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การจัดกิจกรรมชุมนุม จัดการสอนเป็น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชุมนุมภาษาพาเพลิน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ภาษาอังกฤษ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เกษตรพอเพียง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ชุมนุมสเต็ม การจัดการเรียนการสอนไม่ได้มีเพียงแต่ในห้องเรียนเท่านั้น ทางโรงเรียนบ้านลาดใหญ่จัดการเรียนการสอนแบบนอกห้องเรียน โดยได้นำนักเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้นอกห้องเรียน ได้แก่ เรือนจำ นาเกลือ วัดบางกุ้ง สวนสัตว์ ณ ค่ายบางกุ้ง โรงภาพยนตร์ SF Cinema วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรสร้างสรรค์ บ้านเห็ด ตลาดน้ำอัมพวา และศูนย์การเรียนรู้อัมพวาชัยพัฒนานุรักษ์ อีกทั้งยังมีการสร้างทักษะอาชีพ ได้แก่ การทำไข่เค็มคลุกดินฝุ่นนาเกลือ กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง และยังมีการร่วมพัฒนาทางด้านวิชาการกับหน่วยงานภายนอก ได้แก่ 1. มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้เข้ามาทำวิจัยเพื่อพัฒนาสื่อการสอนในการอ่านและการคิดเลขให้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 2. วิทยาลัยสารพัดช่าง ได้ส่งบุคลากรมาเป็นวิทยากรเพิ่มเติม สอนในรายวิชาการงานอาชีพ และคอมพิวเตอร์สื่อสารที่ทางโรงเรียนยังขาดแคลน ผลคะแนนการสอบโอเน็ตของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2567 นักเรียนของโรงเรียนบ้านลาดใหญ่ มีผลคะแนนสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศทุกรายวิชา ผลการสอบการอ่าน RT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปีการศึกษา 2567 นักเรียนของโรงเรียนบ้านลาดใหญ่ มีผลคะแนนสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศในทั้งสองด้าน ผลการสอบ NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2567 นักเรียนของโรงเรียนบ้านลาดใหญ่ มีผลคะแนนสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศในทุกรายวิชา รางวัลที่ได้รับ รางวัล ระดับดี กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ผลิตภัณฑ์ไข่เค็มคลุกดินฝุ่นนาเกลือ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา การประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ โครงการโรงเรียนสุจริต ประจำปีงบประมาณ 2567 รางวัล ผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับเขตพื้นที่การศึกษา โครงการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ผ่านระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับเขตพื้นที่การศึกษา OBEC Content Center รางวัล ผลการแข่งขันทักษะภาษาไทย โครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2567 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 รางวัล ผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 72 ปีการศึกษา 2567 ระดับกลุ่มเครือข่ายโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผลการประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา พ.ศ. 2567 ถึง 2571 ปรัชญาของโรงเรียนคือ ระเบียบสร้างนิสัย วินัยสร้างศักดิ์ศรี เสียสละสร้างความดี สามัคคีสร้างพลัง และนี่คือผลงานทางวิชาการของโรงเรียนบ้านลาดใหญ่ค่ะ